สวัสดีครับอยู่กับผมวีหกล้อซิ่งครับ วันนี้มาอยู่กับเจ้าแคทซาเบล่าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ ทีมงานโชคนี้ที่ครับ ขับโดยอาจารย์จุ๊บครับ ขุดครึ่งวันนะครับพี่น้องได้เป็นสาแล้ว สุดจัดเลยอาจารย์จุ๊บฝีมือ กล้องสั่นขออภัยครับ ลงสุดบูมเลยครับจันจุ๊บ อุ้มเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย หกตักรู้เรื่องครับผมออกตัวได้ จันจุ๊บแกลงสุดบูมนะครับ คล่องตัวจัดครับเจ้าแคสซาเบล่าสามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี แต่ผมหกล้อรอเลยครับ วันนี้วิ่งอยู่หนึ่งทีมครับ โกเบโก้สองร้อยสองตัวก็ขุดสระครับอีกตัวหนึ่งทำชั่วโมงครับ ดูฝีมืออาจารย์จุ๊บขุดครับโอ้โหสวยงามมากพี่น้อง เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับสวยจัด วิ่งไม่ไกลนะพี่น้องวิ่งแค่ไปถึงเอ่อนู่นครับวิ่งออกไปแค่ทาง ที่เทข้างนั้นแหละครับก่อนถึงทางใหญ่ครับ ที่ข้างทางเลยเป็นงานแปลงนะ มาแล้วฟูโซ่ตัวแรงของเรา มาดูกันว่างานนี้จะใส่กี่ตักครับจันจุ๊บ จะอุ้มเต็มหรือเปล่า อุ้มไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าถ้าเราอุ้มเต็มมาดินก็จะตกอะ ดินตกแล้วก็ ดินตกเดี๋ยวโดนรถฝาข้างอะไรอีก ยากครับอุ้มครับพอแต่อันนี้พอครับพี่น้อง โอ้ไม่ได้นับนะพี่น้องว่ากี่ตัก ลืมนับครับเมื่อกี้ หลวงสุดบูมนี่ก็ลึกใช้ได้นะพี่น้องไม่ธรรมดาครับผมอาร์มพิเศษนะเจ้าแคท คันนี้ก็ห้าร้อยชั่วโมงแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวช่างเขาก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เร่งเก็บงาน ครับผมเพราะว่าเราจะไปลงลุยงานใหญ่อีกบ่อหนึ่งครับ นี่เร่งเก็บงานหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเจอกันงานใหญ่บ่อนั้นครับมันแน่นอนครับไมโครสามตัวครับ ทีมงานโชคนี่ที่จัดให้ มาแล้วครับเด็กกาโอสงศักดิ์ครับเสี่ยโอ นิ่มจริงๆครับอาจารย์จุ๊บขับนิ่มจริงๆ สองตักละ ดินนี่ตกธรรมดาครับเพราะมันเป็นดินก้อนนาสะ มันก็ตกธรรมดาครับ แล้วน้ำออกก็ใช้ได้นะครับสวยครับข้างล่างเป็นดินดานเลยนะ ดินแดงๆเลยพี่น้อง